ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบ,า,บาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเราเนะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายต้องผ่อนคลายให้สบายสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่าน,นั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะแล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อะไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันในทุกๆสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนมนมที่โศนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะให้ใจของเราเนี่ยไปหยุดนิ่งๆ นุน่มอยู่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะเราจะได้ทำกิจของพระอริยเจ้าคือกิจที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยท่านทำอย่างนี้ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับปสง์ไขพระองค์ไม่ทุวนที่ท่านดับการทัปรินิพานนานมาแล้วนะและอรหันต์ทั้งหลายท่านกระทำกิจอย่างนีนะ้และใจของท่านกรรมหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนีนะ้นิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่ก่อนบร,รลุมกุนิพานกระทั่งบรลุมกลนิพานแล้วก็นิ่งอยู่อย่างเดียวในตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยจึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากมากกว่าตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นในโลก แม้ความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิประนั้นทุกคนรวมใจมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะจิตูนวนกลางกายฐานที่เจ็ดชีวิตของเราก็จะได้สมความปรารถนากระสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนานั้นหรือสัรพสัตท,ทั้งหลายปรารถนา ก็คือเข้าถึงความสุขที่แท้จริงดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าตรัสเอาไว้สุขกามมานิภูตานิสัตว์โลกทั้งหลายล้วนปรารถนาความสุขที่แท้จริงทั้งสิน้นแต่ความสุขที่แท้จริงนั้นแหละ เราจะต้องรู้นี่ยว่าอยู่ที่ตรงไหน,นจึงจะได้สแสวงหาที่ถูกต้องที่จะทำให้ความปรารถนาของเราเสำเร็จเป็นอัศจรรย์เพราะะการที่ลูกทุกคนได้รู้จัก,จกประฏิตัง้งแห่งความสุขสมหวังในชีวิตนั้นจะไดู้นย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย จึงถือว่ามีบุญบาร,รมีมากที่ได้สั่งสมกันมานับพบนับชาไปทั่วแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ในช่วงที่เรายังพอมีเลี่ยวมีแรงเนี่ยต้องหาให้พบหาให้เจอเข้าถึงให้ได้ ใจหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จเด็กหลวงปู่ของเราท่านได้กล่าวไว้่ายุดเป็นตัวสำเร็จคือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกจากนี้นี่ ให้ใจนิ่งนงนุ่มนมอย่างเบาๆสบายสบายใจสยใสใใจเย็นเย็นพอถูกส่วนคือเราทำถูกวิธีแล้วเนี่ยใจก็จะปรงปรับลง จนกระทั่งถูกส่วนถูกส่วนก็จะตกศู์เข้าไปสู่ภายในเหมือนหล่นจากที่สูงหรือเคลื่อนเข้าไปข้างในหลุดจากสภาวะหยาบไปสู่สภาวะละเอียดพอถูกส่วนก็ตกศู์ แล้วก็จะมีดวงทำรรลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆเหมือนกับเพชรลูกที่จระในแล้วไม่มีตำหนิเลยอย่างแล้วก,ก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็บขนาดพระจันทร,ร์ในคืนวันเป็น อย่างใหญ่กว่าขณะพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันจะลอยขึ้นมาบังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ทำดวงนี้เรียกว่าปฐมม่อมมัก หรือเดิงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นซึ่งเป็นต้นทางไปสู่อายัตนานิพรา์ไปถึงบรมมะสุขที่ไม่มีประมานคืออายัตนานิพนธ์ สมดังคำพระสมมอสุขเจ้าพร์เคยกล่าวไว้นิพพานนั่งประมองสุขขังนิพพานเป็นบรมสุขต้องในสุขแรกซักก่อนที่เกิดจากใจหยุดนิ่งตกโสนก็ไปสู่ภายในแล้วทำดวงนี้ลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆนั่งกล่วแล้วนี่นะจ๊ะ ใสอย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆบางเหมือนกระจกใสๆบ้างเหมือนเพชรใสๆที่ต้องแสงบ้างหรือใสเกินความใสใดๆในโลก จะปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่มาพร้อมกับความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอทางโลกที่เราเคยคิดว่านั่นคือความสุขซึ่งถ้ามาเทียบกันแล้วทางโลกก็แก่ความเพลิน ให้มันเพลินๆ่นหมดเวลาของชีวิตไปวันๆมีเพลินกับเพลียน,นั่นแหละแต่ดวงธรรมที่เกิดขึ้นมานี่มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์แล้วก็ความรู้แจ้งก็เกิดขึ้น ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าในตัวเรานี่มีหนทางไปสู่อายตนะนิพพานหรือมีหนทางที่เข้าถึงความสุขเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวได้ความรู้แจ้งนี้ก็จะเกิดขึ้น ากการเห็นแจ้งเมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้วใจหยุดนิ่งตรงนี้แหละสำคัญทีเดียวจะดึงโดดให้เราอยากหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเข้าไปเรืเ่อยๆนิ่งอยู่ตรงกลางดวงใสๆ พอถูกส่วนก็จะขยายออกไปเองจุดกลางดวงใสๆก็จะกลายเป็นดวงใหม่เรียกว่าดวงศีลพอใจเราหยุดในกลางดวงศีลกลั่นจนกระทั่งธาตุในใจเราบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ก็จะเข้าถึงดวงสมาธิไปหยุดนิ่งกลางดวงสมาธิก็จะเข้าถึงดวงปัญญามันจะเป็นดวงธรรมทมซ้อนๆกันอยู่หยุดในในกลางดวงปัญญาก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติหยุดจนในกลางดวงวิมุตติก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณัศสนะ์ ชุดหนึ่งก็มีหกดวงมันซ้อนกันอยู่ภายในเป็นชั้นชั้นเข้าไปเรื่อยๆใจของเราต้องหยุดนิ่งแน่นเข้าไปเรื่อยๆนุๆ่มๆแล้วก็จะเชื่อมก็ไปถึงกายภายในคือกายมนุษย์ละเอียด หรือในหนึ่งเรียกว่ากายฝันคือกายที่เรานอนหลับเราเออกไปทำหน้าที่ฝันคือเห็นมันตัวเองเอาไปทำหน้าที่ฝันแล้วก็กลับมารายงานกายหยาบจำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างต่างเหล่านั้น ปกติจะอยู่ตรงนี้ตรงกลางกายมนุษย์ละเอียดและกลางกายมนุษย์หยาบเรียกว่ากายมนุษย์ละเอียดเพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆกับกายมนุษย์หยาบแต่สดใสกว่าในอริยบทสมาธิ อีกแน่หนึ่งก็เรียกว่ากายไปเกิดมาเกิดทำหมดอายุขัยก็กายนี้แหละออกไปดำหน้าที่แสวงหาที่เกิดใหม่กายนี้อยู่ในกลางตัวของเราเป็นชีวิตที่ละเอียดลึกกึ้าไปอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเชื่อมในทมทั้งหกดวงนั่นแหละเชื่อมต่อกันถึงกายมนุษย์ละเอียดภายในเมื่อเราเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดภายในแล้วเนี่นยเราจะเข้าใจชีวิตเพิ่มขึ้นว่าความจริงแล้วกายมนุษย์อย่าภายนอกนั้น ที่เราเคยคิดว่าเป็นตัวของเราเนะี่ยเป็นแค่เปลือกภายนอกเหมือนเสื้อผ้าผ่านเรือนที่ยอ่อใสยของกายมนุษย์ละเอียดยังมีชีวิตที่แท้จริงที่อยู่ภายในที่ประเสริฐเลิศกว่าภายนอกอีกเยอะแต่เราไม่เคยเรียนรู้เลยนะ จนกระทั่งใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดสูงกลางกายฐานที่เจ็ดนี่แหละกายก็จะถูกถอดเป็นชั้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 นแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราไปถึงกายที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงตัวเราเป็นกายเดิมของเรา ที่เรียกว่าอัตตาเนี่ยเป็นตัวจริงกายดั้งเดิมตัวจริงจะต้องมีแต่ความสุขตรีเป็นอมตะสุขอย่างเดียวเนี่ยไม่มีทุกข์เือเลยแล้วก็ไม่มีกิจอย่างอื่นเลยที่จะต้องทำหนึ่งอย่างเดียวในอริยบทสมาธิ แล้วชีวิตก็จะสมบูรณ์เต็มเปี่ยมไม่มีความรู้สึกว่าพลองหรือขาดแคลนอะไรเลยมีแต่สุขล้นลอนย,ย่างยั่งยืนทีเดียวเรียกว่ากายทำกายดั้งเดิมนี่จะสวยงามมาก สวยงามกว่ามนุษย์ว่าเทวดาววาพประกายพลอมว่าอาุโบสมแต่สวยงามมีเกตด,ดอกบัวตูมไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดีเยาวนจอมกระหม,ม่อมบนบัศเสียนที่ เรียงลายเ,ยเส้นประศกเส้นผมที่กดเพียนเป็นทักษิณนนาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกายอย่างงั้นแหละอยู่บนพระวรกายที่สวยงามคกอกายอันประเสริฐอันเลิศกว่าทุกๆกายเ,เป็นชีวิติประเสริฐ ในอริยบทสมาธิไม่ยืนไม่เดินไม่นอนนั่งอย่างเดียวแต่มีความสมบูรณ์ในทุกๆอย่างแตกต่างจากกายมนุษย์ที่ต้องมีอริยบทต่างๆและมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ต้องปเปลี่ยนอริยบท มีกิจที่จะต้องทำอย่างอื่นอีกเยอะแต่พอถึงกายทำแล้วกิจอย่างอื่นไม่มีนอกจากหยุดนิ่งเข้าไปเรื่อยๆนิ่งอย่างเดียวนิ่งในนิ่งเข้าไปอย่างเดียวไปเรื่อยๆเลยเป็นกายสมบูรณ์ไม่ได้ทำมาจากกุ มียาทัทสนะคือมีดวงตาที่มีการเห็นที่แตกต่างจากการเห็นของมนุษย์เทวาดาพรหม,มรูปรมคือจะเห็นได้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตเห็นได้รอบตัวโดยนิ่งอย่างเดียว เมื่อ้องไปหันซ in ้ายหันขวาก้มเงยอะไรต่างๆเหล่านั้นเห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่นเรียกว่าญาณทัศนะมีทั้งจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างมีความพร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้วิชา ที่แท้จริงคือวิชาสวิชาแปประกายเป็นต้นตั้งแต่วิชาแรกคือปุเพนิวาสานุสยานศึกษาเรียนรู้การเวียนว่ายแต่เกิดของตนเองการเอารล,ลึกชาติอนหลัง มิจาที่สองคือตูภัตยานการเวียนว่าย่ายเกิดสรรพสัตว์ตพบภูมิต่งตางๆของสรรพสัตว์ทั้งหลายและวิจาที่สามคือการขัดจัดจิเลสอาสวะซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความ,ม,มาทุกข์ทรมานขชีวิต ความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตความลับของชีวิตของตัวเองของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยขจัดกิเลสไอตรงตัวนี้ที่พยายามมองเขาบังคับบัญชาอยู่ให้เวียนว่ายแต่เกิดในภพทั้งสามอย่างผู้ไม่รู้ แตงแต่ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยกระทั่งแม้รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะหลุดหลอดพ้นจากความทุกข์ปดบังเป็นชั้นๆ้นไปเรื่อยเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นมาบังคับปัญญาในชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้ ระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นมานับอสงมัยพระองค์ไม่ท้วนแล้วเนี่ยที่ขบลุมกผลนิพพานตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็พ้นไ่ได้เยอะแต่ยังเหลือตกทอดมาถึงยุคของพวกเราอยู่ ก็แปลว,ว่าเรื่องกิเลสอาสวะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยเป็นเรื่องลึกซึ้งนักะสมสมุาสติจ้าพระองค์แรกที่บังเกิดขึ้นมันนานมากแต่สัตว์โลกก็ยังมีเหลืออยู่ก็ทั้งถึงปัจจุบันนี้เนี่ยไัณวิชาที่สามนี้ไม่ใช่เรื่องปะกะติธรรมดา ซึ่งจะเรียนรู้ได้เมื่อเข้าถึงพระธรรมกายในตัวดังนั้นเนี่ยลูกทุกคนก็ต้องให้ความเอาใจใส่นะจ๊ะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากๆเพราเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องทำควบคู่กันไปกับ ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นกระเหัดหรือบันบินตก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก,มากทีเดียวเวลาที่เหลืออยู่นี้นะลูกเนอะให้ทางใจหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายที่ศูนย์กลางกาให้ฐานที่เจ็ด ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใ,ใจเย็นๆจะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาสัมมารหังไปด้วยก็ได้จะประคองใจด้วยการประกอบบริกรรมอณนมิตร เป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆไปด้วยก็ได้นะจ๊ะหรืออยากจะหยุดใจนิ่งอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่จริตอัตยาศัยของแต่ละท่านที่แตกต่างกันไปเพราะนั้นต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ